สวัสดีครับ ผมแซนแดนราครับ คำขวัญจังหวัดนราธิวาสที่ขึ้นต้นเมื่อกี้นี้นะครับ นักท่องเที่ยวหลายคนคงรู้จักเป็นอย่างดี หรือใครก็แล้วแต่ที่ได้มาสัมผัสกับจังหวัดนราธิวาสก็คงจะคุ้นเคยกับคำขวัญนี้และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เหล่านั้นครับ แต่สถานที่ที่ผมยืนอยู่นี่ครับหนึ่งในสถานที่เช็คอินแห่งใหม่ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของ นราธิวาสหรือถ้า close up เข้าไปกว่านั้นครับของค่ายจุฬาภรณ์ครับ หลังจากในตอนที่แล้วเราได้ติดตามเรื่องอาชีพต่างๆ รอบค่ายจุฬาภรณ์ลิงเก็บมะพร้าวต่างๆครับ วันนี้ผมมายืนอยู่ที่จุดเช็คอินชายหาดของค่ายจุฬาภรณ์ครับ และนี่นะครับเป็นเรือยอกองและก็ใบเรือ ประเภท โอเคครับ ทั้งสองสิ่งนี้มีความเป็นมาอย่างไร และมีความ เหมือนกันต่างกันอย่างไรนะครับ วันนี้ผมจะมานำทุกท่าน ไปติดตามรับชมว่าสองสิ่งนี้มีความเป็นมาและมีความสัมพันธ์กันอย่างกันอย่างไร ติดตามผมมาสิครับ
ในส่วนของเรือใบจำลองนั้นได้จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพ่อหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ท่านได้ทรงแล่นเรือใบจากอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาถึงอ่าวนาวิกโยธินหาดเตยงามของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีและเป็นสัญลักษณ์ของความวิริยะอุตสาหะมุ่งมั่นที่พระองค์ทรงเรือใบเพียงลำพังโดยการเดินทางในครั้งนั้นและสิ่งสำคัญเมื่อวันที่สองสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยสิบสองพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าและในหลวงรัชกาลที่สิบได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินนำทหารนาวิกโยธินยกพลขึ้นบกณหาดบ้านทอนตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสในการฝึกยกพลขึ้นบกทักษิณหนึ่งสองถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์จุดเริ่มต้นของการตั้งค่ายจุฬาภรณ์ขึ้นมานาวิกมาสู่บ้านทอนเพื่อดับร้อนพี่น้องชาวใต้โดยการจำลองเรือใบรูปลักษณะคล้ายกับอ่าวนาวิกโยธินหาดเตยงามและใช้สีเหลืองแดงซึ่งเป็นสีของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินบนใบเรือมีอักษรคำว่าค่ายจุฬาภรณ์ ในส่วนของเรือยอกองเป็นเรือประมงพื้นถิ่นที่ใช้ในการหาปลาทั้งในแม่น้ำและในทะเลทำจากไม้ตะเคียนขนาดของเรือมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ตัวเรือตกแต่งด้วยสีและเขียนลวดลายอย่างงดงามเรือยอกองได้ถูกนำไปแข่งขันหน้าพระที่นั่งเนื่องในวโรกาสพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานประทับแรมณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศจังหวัดนราธิวาสโดยเรือที่ชนะจะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานเช่นเดียวกับการแข่งขันเรือกอและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาการแข่งขันเรือยอกองหน้าพระที่นั่งก็ถูกจัดขึ้นพร้อมกับการแข่งขันเรือกอและและเรือโคชสีสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับเรือยอกองเป็นสัญลักษณ์และอัตลักษณ์ประจำท้องถิ่นของพี่น้องชาวนราธิวาสและสามจังหวัดเป็นอัญมณีลอยน้ำเป็นภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่นเรือยอกองลำนี้เราได้นำมาจากอำเภอตากใบโดยได้รับจากนายกอบตพร่อนนายกาหลงแดงสุวรรณซึ่งท่านได้เห็นคุณค่าความสำคัญของการอนุรักษ์ไว้ให้สำหรับผู้ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่หรือมาจากถิ่นอื่นได้มีโอกาสได้ศึกษาและเรียนรู้โดยเราได้นำมาอนุรักษ์และซ่อมแซมตัวเรือการทำสีลวดลายโดยช่างฝีมือประจำพื้นที่ทำขึ้นวางบนแท่นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนโดยมีนาวาเอกพงศักดิ์ทองใสผู้บังคับการกรมฐานราบที่สามผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือเป็นประธาน และสถานที่แห่งนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของคนนราธิวาสกับค่ายจุฬาภรณ์มาอย่างยาวนานเป็นสัญลักษณ์ของการน้อมนำพระราชประสงค์และความห่วงใยที่พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าทรงมีต่อคนนราธิวาสเป็นการสร้างความรักความเข้าใจระหว่างทหารนาวิกโยธินกับพี่น้องคนนราธิวาสเป็นสายใยแห่งความรักและอยู่คู่กันตลอดไป เปรียบเสมือนเราคือคนในครอบครัวเดียวกัน ยินดีต้อนรับทุกท่านและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากให้ทุกคนมากดไลค์กดแชร์กันเยอะๆและติดตามกันต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ